ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับกันในรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงที่สามนะครับเป็นช่วงแหลงใต้บายใจ
ค่ะ อืม
นะครับยังอยู่กับผมอำนวยกุมบาลกับน้องยุ้ยพิกกวร่างรอดภาษาเหมือนเดิมนะครับก็
ค่ะ
เอาคำคำศัพท์นะครับคำภาษาฮกเกี้ยนมั่งภาษาท้องถิ่นบางในภูเก็ตในจังหวัดใกล้เคียงหรือในภาคใต้นะครับก็มาบอกเล่ามามาเปรียบเปรียบเทียบเทียบเคียง
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบเพราะรายการนี้นะครับเราไม่ได้หมายถึงว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายหรือมีพื้นที่เฉพาะในในภูเก็ตอย่างเดียว
ค่ะ
มันมันมันถึงมันถึงมีช่วงข้าวในเกาะข้าวนอกเกาะแล้วก็แหลงใต้บายใจจริงช่วงแหลงใต้บายใจนี่มันจะมีความหลากหลายปนปนปนกันไปนะครับก็ วันนี้แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องของ แหลงใต้บายใจซับแซงภาษาบันนี้ภาษาฮกเกี้ยนแน่นอนนะครับภาษาภูเก็ตภาษาถิ่นภูเก็ตแน่นอนฮกเกี้ยนที่เขาแล่งกันมานานแล้ว
อ่า
ก็นี่ยังเป็นว่าว่าผู้นำยังไม่มาที่ ผู้นำตอนนี้ถ้าผู้นำไม่มาผมกับน้องยุ้ยนั่งคุยกันนะครับก็คงจะคุยเรื่องปัญหาบ้านเมืองกันดีว่านะครับเราไม่ได้เข้าครั้งหนึ่งครั้งไหนแต่เราคุยโดยการวิเคราะห์ตอนนี้น่าห่วงใยบ้านเมืองนะครับน่าห่วงใยมาก เดี๋ยวก็ต้องให้หัวหน้าออฟนะครับท่านนะ
แต่จริงๆแล้ววันนี้ผู้นำตีมานี่มาคุยเรื่องอะไรอะพี่แก
คุยเรื่อง น้ำน้ำเสียในอาคารบ้านเรือนคือตอนนี้ปัญหาในภูเก็ตเราในเรื่องน้ำเสียเนี่ย
โอ้ เสียดายนะไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า
น่าเป็นห่วง ไม่สามารถทันมาถ้ามาไม่ทันเราก็ว่ากันสองคนได้สักสิบนาทีก็ยังดี พอได้พอได้เข้าไม่ให้เกินเดือนไปยังไง
<laughs>
<laughs> ไอ้นะเดี๋ยวไป
เออ
ไอ้ไม่เดี๋ยวไม่ครบทุน
อันประเด็นประเด็นรักอยู่ตรงนั้นนะ
เออไม่นานเดี๋ยวเขายักเงินเดือนหมดแล้วแต่ไม่ครบทุนนะครับมาแต่ว่าเรื่องของบ้านเมืองในขณะนี้นะครับไม่ถึงเรื่องของประเทศชาตินี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันตอนนี้มันมี ถ้าแรกแบบภาษา ทางการเมืองที่เขาแลกกันคือระเบิดเวลาที่มันมันวางอยู่ลูกซ่องลูกใหญ่ๆนะน่าเป็นห่วงมาก ซึ่งเราเราฐานน้องยุ้ย ผมแล้วก็เนี่ยวันนาออฟวันนาออยนี่ก็มีความห่วงใย ในเรื่องของบ้านเมืองนะครับดังนั้นเราไม่ได้ พูดเผื่อข้าวครั้งหนึ่งครั้งใดแต่ห่วงใยบ้านเมืองจริงๆนะครับที่สำคัญคือห่วงใยว่า ไม่อยากให้คนในบ้านเมืองเราเนี่ยต้องมาเที่ยวทะเลาะกันเองแล้วก็ต้องมาฆ่ากันเอง
อืม
ในหลายๆประเทศเราแล่แล้วเรามีความเป็นห่วงกันมากนะครับแต่ตอนนี้เราไปเรื่องนี้ก่อน ไปเรื่อง
เป็นเรื่อง
ซับ
ภาษาไทย
ภาษาตายแรงตายบ่ายใจ
วันนี้คำว่า
โฮเลียว
ฮะ
โฮเลียว
โอ้เลียว
โฮเลียว
โอ้เลียว
โฮเลียวแปลว่าดีแล้วโฮเลียว
อ๋อ
ทีนี้มันมีคำว่าโฮเลียวกับโฮเลียว
ฮะ
โฮเลียวกับโฮเลี้ยว โฮเลี้ยวก็คือ
ดีเลี้ยว
ได้แล้วเออดีแล้วได้แล้ว
ดีเลี้ยว
โฮเลียวก็คือดีแล้วเหมือนกัน มันมีเขาเรียกว่าสำเนียงที่สูงต่ำ
อ๋อ
สูงต่ำในเรื่องของการการใช้ สูงต่ำในเรื่อง สำเนียงเสียงสูงเสียงต่ำกับการใช้กับงานแต่ละชิ้นแต่ละแต่ละเงื่อนไข
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา เราเราใช้คำว่าโฮเลี้ยว ก็คือหมายถึงว่าเป็นงานที่ว่าเขาจะเขาทำอาจจะทำ
อ่า
ทำเก้าอี้สมมติน้องยุ้ยนะยุ้ยทำเก้าอี้ต่อเก้าอี้ต่อเก้าอี้ตัวนึงเก้าอี้มันหักเอาไม้มาต่อเอาไม้มาต่อมาเชื่อมตอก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 
ค่ะ
ถึงทีนี้ก็ กับอาแปะแกลองหนังแล่แกลองแกหนังขยกเก้าอี้จากที่มันโยกไม่โยกแกโฮเลี้ยวอ่าแสดงว่าดีแล้วใช้ได้แล้วคือสรุปเป็นให้ลึกไปกว่านั้นเราคือใช้ได้แล้วอ่าโฮเลี้ยวอ่าก็คือใช้ได้แต่ก็โฮเลี้ยวโฮเลี้ยวเนี่ยเราจะเห็น
อืม อ้าว อ่า
เขาจะใช้กันในครับกรณีที่ว่าบางที การ กินข้อง
ค่ะ
เช่นว่าภูเก็ตเราเนี่ยกินข้องโฮเลียว
อ
คือกินข้อืงดีข้องร้อยนี่กินข้องร้อยร้อยนี่
ม
แต่ก็ว่าคนภู
อ๋อ
คนภูเก็ตเราเนี่ยกินข้องโฮเลียวล่ะกินข้องร้อยถึงพอเด็กๆพอลูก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 เด็กๆเล็กๆทั้งมาถึงมะมะมะ
ค่ะ มา
วันวันนี้วัน วันวันนี้คุณครูให้นี่นี่คุณครูให้ลูกลูกพ้นลามามาลูกมันลูกอะไรก็เรียกลูกอะไรลูกกีวีกีวีถึงบางทีกับแม่ของเด็กอาจจะแบบพูดแบบยอกลูกยอกลูกอะเออโอเลียวอ่าข้องโอเลียวข้องลูกไอ้แบบนี้อ่าก็คือข้องดีวันนั้นข้องดีแล้วเนี่ยเนี่ยนี่คือคือคือการใช้
อ่า หัวเรียว อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ในเงื่อนไขแต่ละแต่ละสถานการณ์เนี่ยแต่ความหมายก็คงเดียวกันแต่ว่ามันจะมีเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันคือโฮเลี้ยวกับโฮเลียว
ค่ะ
นะครับอ่ะว่ากันไป
อ่ะ
นั่นคือแหลงใต้บายใจในวันนี้นะครับ
ค่ะทีนี้พี่น้อยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราพักเบรกชมโฆษณากันสักแป๊บนึงต่อเดี๋ยว
ได้ครับ ได้ครับ
เอ่อต้องรอลุ้นค่ะว่าผู้นำมาหรือไม่มาถ้าไม่มาเราก็คุยกันสองคนนะ
อืม อืมแต่
ค่ะสำหรับช่วงนี้เบรกกันสักแป๊บ
แต่แต่วนาออยยับไปเอาข้าวแล้ว
อย่าไปเอาข้าวคือ
ยกขึ้นจากตรงนี้ไปตรงนู้นเลยไปเอาข้าวแล้ว
อ๋อ
ไปเอาข้าวแล้ว
ค่ะอ่ะเบรกชมโฆษณาสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บนึงค่ะแต่เดี๋ยวกลับมาในช่วงของคุยกับผู้นำค่ะ
ครับ